คนตัดยางเลย มันเจ็บพุงขี้ ถึงมันมานั่งแอบหลังต้นกูเลย ว่าเลยก็เบ่งกันจนสุดแรงเกิด
พรือมั่งครับคุณต้นยาง นั่นเลย เห็นผ่านหน้าแล้งมานี่ก็ใบเพลาดแล้ว พันพรือ อาการสบายดีไหม
เฮ้ มึงว่ากูดีใจแค่ตายวันนั้น
ไหน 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 มีเรื่องไรน่าตื่นเต้น ไหนลองเล่ามาแลทีคุณต้นยาง
คนตัดยางเลย มันเจ็บพุงขี้ ถึงมันมานั่งแอบหลังต้นกูเลย ว่าเลยก็เบ่งกันจนสุดแรงเกิด กูดีใจเลยหนุ่ม นั่นคือปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยเลย แต่ว่านั่นเลย กูต้องผิดหวังแล้ว
ไหนผิดหวังพรือ ไหนเล่ามาต่อที อย่าช้า อย่าเจ้เลย แขบๆ เล่ามาเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ก็รู้ กูอีได้กินก็ต่อเมื่อขี้มันย่อยสลายนู่นเลย กูถ้าทำใบยางหล่นปิดว่ายางเรียบร้อย
ถึงเพื่อคนเดินมาเหยียบปะนั้นเนอะ
ไม่ใช่เลย แม่ไม่โบลักขี้ยางเลย มาลักขี้ยางยังไม่พอ พาหมามันมากัน เหยียดแม่มเหยียดมันเลียจนเกลี้ยงกรุบ แม่มเหยียดกูอดปนมึงว่า
<laughs> ว่างพ้น ลุนกันเยี่ยวเหนียวนะ กันว่าปะนั้น เอาตา เดี๋ยวปะนี้หนุ่มทองแดงบอกพี่น้องคนตัดยางว่านี่ คนขี่ม้าพาราไวท์นี่ นี่ เอาไปใช้ อย่าให้ต้นยางมัวต้องลุ้นอยู่พี่น้อง อย่าให้ต้นยางมัวรอเกออยู่ ที่ได้กินปุ๋ยสักหิด ใช่ ต้องถูกธรรมชาติ ต้องถูก ก็เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ มาทำให้ไม่ได้กินปุ๋ย นี่เลย เราพาไปให้ต้นยางเดือนละครั้งพอพี่น้อง ต้นยางก็ยิ้มแล้ว นั่นแหละ เราเองก็ยิ้ม ถึงว่าพี่น้องตัดไม่ตัดก็แล้วแต่ ณ ตอนนี้ที่ฤดูแล้ง พาไปทาทับรอยกรีดเลย เพื่อปิดกรีดพี่น้อง แล้วก็พาไปทาเหนือร่องกรีด ถ้าพี่น้องกรีดต่อ นี่แหละพี่น้อง คนขี่ม้าพาราไวท์คือปุ๋ย ไปใช้กันนะครับผม อย่าลืม ต้นยางรอปุ๋ยจากพี่น้องอยู่ หวัดดีครับผม